รู้สึกว่าลูกแม็กจะฟังผู้ใดเนาะจะเอาเก้าเจ็ดเมื่อกี้นี้เอาจริงไหมเนี่ย จะซื้อจริงไหม ถ้าซื้อจริงก็ทักได้นะ ทักข้อความได้ แม่ค่ะ คืองามแท้ขอบคุณค่ะ
กันก่อนอย่าเป่าเถียงกัน รัฐบาลไว้ขันไทยกูอย่าเป่าดูมองหน้ามองหลัง
ฝ่าวเลี้ยงเรียกไม่ก่อน
จะมีแต่โตไปโตมันมองความสำคัญประเทศชาติแน่พวกพ่อแม่และแม่พี่น้องกำลังจ้อง
ตำรวจใหญ่ thank you ค่ะ thank you หนึ่งสองสามสี่
ได้คิดทำลาย
สี่
บ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้กำลัง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ดันย่างกันหลังเล่า
เอาสิบสี่ก็พอ
หัวอีลังนะลงเดียวเดียว
เอาสิบห้าก็ได้
มันสับสนเธอจุดเดือด
หลายใจ